อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Tubtim Family นะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะ ก็อยู่กับเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็จะไปดันแรงค์กับเพื่อนแล้วก็น้องนะคะ ก็รอบนี้ไปกันสามคนนะคะ ไปดูว่ารอบนี้จะรอดหรือจะร่วงนะคะ คือเมื่อกี้ไปร่วงมากับน้องนะคะ ตอนนี้ตกมาเหลือแค่ diamond สามดาวนะคะ จาก diamond V เนาะทุกคนคือตกแบบผ่านมาเกือบสอง rank เลยนะ คือ ตกแบบเยอะมากวันนี้ก็เลยจะมาเล่นกับเพื่อนนะคะ ไม่รู้ว่ารอบเนี้ยเพื่อนจะตึงหรือเปล่าคือ ไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่า เพราะว่าเล่นหลายรอบก็ก็พอใช้ได้อยู่เนาะทุกคนแต่ รอบนี้อ่ะก็น่าจะได้อยู่คือวันนี้นะคะ ไปได้ท่ามาใหม่เนาะทุกคนมันจะเป็นท่าเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าท่าอะไรนะคะ แล้วก็แบบ ใช้แบบบ่อยมากทุกคนท่าเนี้ยเพิ่งได้มาเมื่อวานแต่ว่าใช้แบบรัวๆเลยทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาดันแรงใหญ่กันนะคะ ไม่รู้ว่ารอบนี้นะคะ จะรอดหรือจะร่วง แล้วก็ไม่รู้ว่า รอบนี้นะคะ จะมาแบบพาเพื่อนไปแบบสู่ขีดกลางแบบกำลังแบบ ดันแรงกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่า รอบนี้นะคะก็ น้องเราได้เป็นคนพาโดดนะคะเดี๋ยวแต่ว่าไม่รู้ว่าจะลงไหนเนาะคือก็แบบเออเดี๋ยวเพื่อนจะปักให้เนาะ เพื่อนก็เลยปักเออเป็นอยู่พีกอะเมื่อกี้ปักพีกก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวพาลงพีกดีกว่าเพราะเราแบบก็ชอบไงแล้วคือมันก็แบบเสี่ยงอันตรายอยู่นะเพราะว่ามันอันเนี้ยทุกคนมัน คนมันลงเยอะแล้วคือแบบแบบเมืองพีเป็นเมืองที่เดือดมากแบบมากๆเลยอะ ไปดูว่า จะรอดหรือเปล่านะคะ ลงมาเก็บเหรียญปุ๊บมันมีคนทุกคนมันมีคนแย่งปืนเราจะรอดไหมเนี่ยอุ๊ยเกือบไม่รอดทุกคนนะ เลือดเหลือแค่แบบสี่สิบสองเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะเราจะแบบ พยายามหาที่พันยาอะไรก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาต่อยอันนี้ก่อน รอบนี้นะคะก็น้องเราก็ไปหนึ่งคิวแล้วแล้วน้องเราก็ดาวนะทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยลาดก่อน <laughs> ไปลาดคิวเข้ามาได้นะทุกคนนี้แล้วก็ตัวนี้นะโดนเราจัดไปแบบเต็มๆคือเพื่อนเรานะคะก็ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าได้กี่คิวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาชุบน้องก่อนนะทุกคน ชุบคนสูงไป ตอนนี้นะคะเหมือนเพื่อนเราจะโดนเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเรารอดได้คืองงมากเนาะทุกคนปกติเพื่อนเรามันจะเล่นไม่ค่อยออกนะแต่ว่ารอบนี้ออกแบบเล่นคือเล่นดีอยู่นะรอบนี้ถือว่าเล่นดีอยู่นะ ตัวบนหลังคาก็มีนะคะน้องเราก็ขึ้นไปชาร์จให้เนาะแล้วก็รอครบอยู่ โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะคะน้องเราก็กระโดดลงมานะคะแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เอาคาเพล่ามาเนาะทุกคนคาเพล่ามันจะแบบยิงแล้วก็เพิ่มเพื่อนให้เพื่อนร่วมทีมได้เนาะทุกคน เดี๋ยวเออน้องเราก็เลยแบบให้เอาวางอันนี้อุ้ยทุกคนมันจะมีตัวนะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องแบบปั๊มยาให้เพื่อนก่อน นี่ไม่รู้ว่ารอบนี้ใครจะปุยใครใครจะตุย โอเคไปดูกันนี่ทุกคนตัวนี้ดาวแล้วตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะมันไม่ช่วยเพื่อนเนาะมันเล่นสองควงทุกคนคือยิงแรงมากอะ ตอนนี้เข้ามาแอบตรงนี้นะคะ คือ ก็เลยแบบเรียกเอ้ยมาช่วยหน่อยสิ คือน้องเราบวกอยู่นะ ส่วนเพื่อนเราก็วิ่งเข้ามานะ แต่มันไม่ช่วยอะทุกคนดูดิ เนี่ยเห็นปะปล่อยตุยเลย เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชุบที่ตู้ให้นะคะ น้องเราก็เก็บไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ไปสามคิวแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะไปอยู่ที่คิวเท่าไหร่ แล้วก็จะลงมาเก็บของกันเลยนะคะ ก็จะมีโทก้อนแล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด แล้วทุกคน แต่กระสุนโทก้อนมันหายมันแปลกๆนะเนี่ย เธอเอาไปหรือเปล่า อุ๊ยทุกคนมันหายมันเหลือแค่สามเอง เราต้องออกตามล่ากระสุนเอานี่ไง ได้แล้ว นี่ ตอนนี้ก็กระสุนเราก็พร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปออกบูเลยนะ เอ้ย พร้อมจะไปออกบูแล้วนะคะ คือตีเราพร้อมแล้วนะ คืออย่าอย่าลืมนะทุกคนว่าเรากดมาสามสี่นะคะ คือทีมเราจะมีสามคนแต่ทีมคนอื่นอ่ะจะมีอะไร ทีมเราจะมีสามคนแต่ทีมคนอื่นจะมีสี่คนนะทุกคน คือสี่รุมสามไม่รู้จะรอดหรือเปล่า น่าจะรอดเนาะทุกคน คือน้องเราบอกว่าอยากได้เอ่อปืน อันนี้ก็เลยเอามาให้เนาะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนก็ได้สองคิว น้องก็ได้สองคิว ส่วนเราก็ได้สามคิวนะคะ คือทุกคนเล่นปืนไม่เหมือนกันเลย น้องเล่นพาราฟอลกับซองยาว ส่วนเราเล่น เอ็ม แปด แล้วก็ซองควงส่วนเพื่อนนะคะ เล่น เอ็ก เอ็ม แปด แล้วก็ แม็กเซเว่น เนาะ ส่วนเหรียญนะคะ เรา เออ น้องเรามีสามร้อย เรามีหนึ่งร้อย เพื่อนเรามีหกร้อย อู้รวยเหรียญนะเนี่ย คือดูได้แบบชิวๆเลยนะทุกคน แบบอยากดูอะไรเกี่ยวกับเพื่อน อยากดู skill อะไรอย่างเงี้ยก็ดูได้เลยเนาะ เพราะมันขึ้นโชว์นะคะ เดี๋ยวไปเก็บเหรียญก่อน เพราะว่าเหรียญเราเพิ่งมีแค่หนึ่งร้อย เดี๋ยวสมมติว่าทุกคนแบบหมดตี้อะไรอย่างเงี้ย เหลือแค่เราคนเดียว แบบจะไม่มีเหรียญชุบเนาะทุกคนก็เลยแบบต้องไล่เก็บเหรียญกันก่อน คือเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ คือเราไม่ได้บอกนะคะว่าเราจะทำคลิปเนาะ ถ้าสมมติว่าเราบอกเพื่อนว่าเราจะทำคลิปไปด้วยนะ คือจะเล่นไม่ออกกันทั้งตี้เลยทุกคนไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะ เหมือนข้างหน้านะคะ จะมีตัวเก็บ airdrop ก็เลยเรียกให้เพื่อนเอ้ยตามมานี่หน่อย ตามมานี่หน่อย ก็น้องเราก็ขี่รถไปนะคะ น้องเราบอกว่าเดี๋ยวน้องเรานะคะ บอกว่าถ้าสมมติว่าใครไปก่อนก็อาจจะได้คิวก่อนนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้นะว่ามันมีกี่ตัวนะ อันนี้คือไปก่อนอาจจะไม่รอดนะทุกคน ดูดิ ถามคือแล้วทุกคนมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว อยู่ตรง airdrop อันนี้ตุยแล้ว แล้วอีกตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นปะเห็นปะน่ะ มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะทุกคน นี่เออ ดาว ตอนนี้นะคะ เพื่อนเราก็เข้ามาช่วยเนาะทุกคน เพราะมันมีตัวหลอยหลังนะทุกคน เพื่อนเราก็ช่วยกันยิงแหละ มันอยู่ตรงนั้น อุ้ย มันมีตัวอยู่ข้างในอีกตัวนึงอ่ะ โอ้ทุกคน เกือบไม่รอด <laughs> ตอนนี้เพื่อนเราก็เก็บหมดตี้ไปแล้วนะคะ ได้สี่คิวแล้ว คือจะบอกว่าเกมนี้คือแบบเล่นได้ดีมากเลยเนาะทุกคนเกมเนี้ย โอเคยิงยาเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกัน แต่ว่าเหมือนว่ามันจะมีตัวอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่สนใจค่ะ ขอเก็บของก่อน เนี่ยทุกคนเห็นปะข้างหน้าตรงนั้นน่ะ แต่ว่ามันจะเหมือนจะเป็นรถนะคะ แต่ว่ามันมีตัววิ่งลงไปแล้วอะ มันน่าจะไปขึ้นตรงป้อมตรงนั้นนะคะ แบบที่มันเป็นป้อมซุ่มยิงอะทุกคนเห็นปะ นู่นน่ะ มันขึ้นไปอยู่บนป้อมแล้วทุกคนซ้ำเอ้ยซุ่มยิงอยู่ตรงนั้น คือแบบปล่อยคิวได้ดีมากเลยนะทุกคนก็เลยปักหมุดให้เพื่อนว่าเออมันอยู่บนมันนะมันอยู่บนนั้นนะเดี๋ยวมาช่วยกันแต่ว่าตอนนี้นะคะ เหมือนเราจะโดนแบบโดนโดนยิงเนาะเนี่ยเห็นปะทุกคนคือมันยิงแรงมากเลยนะบนป้อมนั้นนะคือมันสามารถแบบปล่อยคนได้เลยอ้าวเพื่อนเรานะคะขี่รถมาจะมาชุบแต่ก็ไม่ทันเนาะคือก็เลยแบบบอกน้องว่าเอ้ยเดี๋ยวหนีไปชุบยูเขตบีมาก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวแบบ ไม่รอดนะมันอยู่บนป้อมเนี่ยเห็นปะวิ่งไปไม่ทันแหละทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็จะแบบบอกให้น้องเออเดี๋ยวเราไปชุบอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ ไปชุบยูเขตบีมาก็ได้ น้องก็เลยตั้งไอวอลนะคะพอโดนยิงหลังแล้วก็จะไปขี่บิ๊กฟุตนะคะ แล้วก็จะไปชุบอยู่ตู้เนาะตอนนี้มีเหรียญอยู่หนึ่งพันนะคะ สามารถชุบได้แค่คนเดียวเนาะเพราะว่ามันน่าจะให้ชุบแบบบัตรทองแล้ว เราก็เลยเออเดี๋ยวไปเก็บเหรียญก็ได้ เพราะว่ามันยังมีเหรียญแบบอยู่ ข้างต้นไม้อยู่ตรงนั้นอีกที่หนึ่งด้วยก็เลย เออเดี๋ยวป้าป้าเดี๋ยวไปเก็บเหรียญชุบตรงนั้นก็ได้นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าน้องเราเล่นอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่รอดขึ้นมาช่วยไม่ได้เด้อเหมือนว่าข้างหน้าจะมีตัวด้วยนะคะ แต่ว่าน้องเราคือเอ้ยเดี๋ยวจะไปชุบให้ได้เลย คือมันให้ชุบเออหกเอ้ยใช่ค่ะมันให้ชุบเหรียญหกร้อยแล้วแต่ว่า คือน้องเราก็พยายามเอามาเก็บเหรียญอีกนะคะ ตอนนี้ก็ครบแล้วทุกคนคือเหมือนมันจะมีตัววิ่งเข้ามาชาร์จเลยอะทุกคน คือตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปลงไหนก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวเผื่อแบบนะเห็นไหมทุกคนน้องเราจะไม่รอดแล้ว เอ้ยดาวแล้วนะเดี๋ยวเราก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวเราไปลงกับเพื่อนดีกว่าเผื่อแบบอาจจะมีเปอร์เซ็นต์รอดเยอะมาก เพราะว่าแบบ มากับเพื่อนได้ไงคือไม่ได้มาแบบลงแค่คนเดียวอะไรอย่างงี้ก็ อาจจะ มีเปอร์เซ็นต์รอดอยู่เยอะอยู่นิดนึงนะแค่นิดเดียวทุกคนคือไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะรอบนี้ คนก็เหลือยี่สิบสามคนแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็จะแบบลงไปเก็บของเดิมแต่ไม่รู้ว่าตัวมันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะคะ มันน่าจะไปแล้วนะทุกคนเพราะว่า มันไม่เห็นแล้วทุกคนคือถ้ามันยังอยู่บนป้อมอ่ะมันจะแบบมีเห็นอยู่ใช่ปะคือมันก็จะแบบยิงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เหมือนเพื่อนเรานะคะ จะโดนยิงแล้วนะน่าจะเป็นตัวที่มันตามล่าเราอยู่นะคะ แล้วก็คือตอนนี้มีหลายตัวมากเลยนะทุกคนแต่เราก็ยังนั่งเก็บของแบบชิลมาก ตอนนี้ค่ะเราจะดีดนะทุกคนแต่ว่าโดนยิงทุกคนเราก็เลยว่าจะดีดแต่มันติด ทุกคนรอบนี้ไม่รอดแน่ข้างหลังก็มีอ่ะทุกคนข้างหน้าก็มีดูดิทุกคนดูดิเห็นปะคือปืนระเบิดอันเนี้ยมันแรงมากนะทุกคนหลังจากนั้นก็หมดตี้